สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องจเรรีแลคซ์นะครับ ช่องที่ว่ากันด้วยต้นไม้ใบหญ้านะครับ สายลมและแสงแดด โอ้โห ช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องของอากาศ ย้ำ <laughs> ชอบพูดเสมอครับ ประเทศไทยมี 3 ฤดู ร้อน ร้อนมาก แล้วก็ร้อนตับแตกนะฮะ ร้อนที่สุดก็ขำๆฮาๆกันนะครับ มาวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่ พี่เลจะมาพูดถึงเรื่องแสงแดดกันดีกว่าครับ คงไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆนะครับ เกี่ยวกับแสงแดดเมืองไทยนะฮะ เรารู้ สรรพคุณ เรารู้ คุณภาพ <laughs> โอ้โหนึกตั้งนาน เรารู้คุณภาพแสงแดดประเทศไทยมากๆเลยนะว่า แสงแดดนั้นดีนะฮะแรง เอาเป็นว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายแสงนะ เช่นแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ แล้วผลิตเป็นพลังงาน ไฟฟ้าเก็บไว้ขายรับรองเลย รุ่งฮะ <laughs> โอเค ส่วนสำหรับใบไม้นะครับ เราก็แค่จัดโซนใช่ไหม เราก็แค่จัดโซนว่าโอเค ไม้แดดลำไรอยู่ตรงนี้ ไม้แดดแรงอยู่ตรงนี้ ทีนี้แล้วมันมีพืชตระกูลใดบ้างที่ทนแดดทนแดด หนึ่งในนั้นพี่เลก็มองถึงพวกโคโลคาเซียหรือบอนนะฮะชอบแสงนะบอนสีชอบแสงนะฮะ คือพูดง่ายๆทนแดดได้นะครับ แต่ปัญหาคือ แดดเมืองไทยนี่มันร้อนมากนะครับ เอาเป็นว่า ชอบแดดก็จริง แต่ถ้า 40 อัพนะฮะ 40 องศานะฮะ โอ้โห ไม้ทนแดดก็เอาไม่อยู่นะครับ เพื่อนๆ นะ ดังนั้น <laughs> วิธีการแก้ไขโอเค มาดูข้อแรกก่อนนะฮะ มาดูข้อแรกก่อน ข้อแรกไม่ต้องบอกก็น่าจะ ปฏิบัติกัน อยู่บ้างนะฮะ ก็คือ ยกหลบนะฮะ <laughs> โอ้โห พี่เล จะมาบอกทำไมเนี่ย แดดแรงนะฮะ ยกหลบเลยนะฮะ อันดับแรก <laughs> เพื่อที่จะป้องกันใบไหม้นะฮะยกหลบหรือขยับที่นะฮะให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะใกล้เคียงก็ได้ นี่ฮะอย่างพี่เลขยับจากแดดร้อยก็มาหลบมุมนะฮะอย่างน้อยเขากำลังปรับตัวอยู่ นะอันนี้คือข้อแรกก่อนอ่ะ ข้อที่2ที่ช่วยเขาได้นะครับ นี่เลย จานรองน้ำ จานรองน้ำมีเคล็ดลับนิดหนึ่งนะ มีเคล็ดลับนิดหนึ่ง คือปกติเนี่ย เคยสังเกตไหมฮะว่ากระถางเขาจะถูกออกแบบมาลักษณะแบบนี้เห็นไหม เห็นข้อเห็นชั้นไหมฮะ นี่ฮะ ชั้นตรงนี้เนี่ย ก็คือปริมาณน้ำห้ามท่วมนะฮะห้ามท่วมเกินข้อ จะสังเกตว่า ทำไมก้นเขาถึงบุ๋มนะฮะบุ๋มลึกเข้าไปเพราะว่าเขาต้องการให้ รากที่ยังไม่เกิดเนี่ยวิ่งหาน้ำ ดังนั้นเนี่ย พื้นผิวที่สัมผัสน้ำเนี่ย ในกระถางเนี่ยถึงจะ ไม่สัมผัสทุกช่องนะฮะมันก็จะมีแค่ ช่องรอบนอกให้สัมผัส แล้วรอบที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาจะทำให้มันสูง เอาเป็นว่าระดับน้ำห้ามเยอะ สังเกตว่าคนที่ ล่อ น้ำแล้วทำให้รากเน่านั่นคือปริมาณน้ำที่สูงเกินไปอ่ะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ ข้อที่3ครับ เทคนิค อีกอันหนึ่ง <laughs> ปกติกล้วยเนี่ยชอบแดดใช่ไหมฮะโอ้โห ถ้าแดดร้อยโอเค ก็ อาจจะไหม้สักระยะหนึ่งนะฮะ แต่ คาดว่าแดดเมืองไทยเนี่ยน่าจะเอาถึงตาย นะฮะดังนั้น <laughs> นี่ฮะ ใช้สแลนนะ กรองแสงนะครับอย่างตรงเนี้ยก็คือกรองแสงอยู่ที่ 20% นะครับดังนั้น แสงที่เล็ดลอดเข้ามาก็จะประมาณ80ประมาณนั้น เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่า20หรือ40นะครับ แต่ดูจากความเข้มหรือจะ40ก็ไม่แน่ใจดังนั้นแสงที่หลุดลอดออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ60ก็ช่วยบรรเทาเรื่องของ ใบไหม้นะครับใบไหม้ใบเสีย เนื่องจากแดดนะฮะก็ หวังว่า <laughs> เพื่อนๆก็ คงทำกันบ้างแล้วล่ะครับเพราะว่า แดดเมืองไทยมันแรงมากๆเลยนะฮะ มาดูข้อที่4นะครับซึ่งข้อนี้อาจจะต้องใช้เวลานั่นก็คือมีไม้ล้อมนะฮะหรือมีไม้ใหญ่ คอยกรองแสงเบื้องต้นนะฮะนี่ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าของพี่เลก็ต้องใช้เวลา ทำให้เกิดร่มแล้วก็บรรยากาศระบบนิเวศที่ดีนะครับ อาจจะดูรกๆไปหน่อย ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนั่นก็คือการปลูก พืชที่ช่วยสร้างระบบนิเวศหรือปรับในเรื่องของ บรรยากาศ สำหรับตระกูลฟิโลพี่เลนึกถึงไพโซนะฮะไพโซเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับโตเร็วแล้วก็สามารถสร้างระบบนิเวศทำให้ไม้เล็กๆที่อยู่รอบข้างเนี่ยได้รับในเรื่องของ บรรยากาศที่ดีนะครับ บรรยากาศที่ดีนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆช่วง หน้าร้อนนะครับเอามาฝากเพื่อนๆ เรื่อง การสู้กับแสงแดดนะครับ แล้วก็อาแถมอีกนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของการรดน้ำหรือการสเปรย์น้ำอันนี้ก็ช่วยในการลดอุณหภูมิให้กับ ต้นไม้ในสวนของเราด้วยคือไม่จำเป็นที่จะต้องรดไปที่รากอย่างเดียวพื้นดินหรือใบหรือบริเวณรอบนอกก็ช่วย สร้างบรรยากาศให้สวนของเรา ดีขึ้นนะครับ